สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงจะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยน้ำสูตรเร่งโตสำหรับพืชผักของเรานะคะ วิธีนี้นะคะจะสามารถใช้กับพืชได้ทุกชนิดเลยค่ะ รวมถึงสามารถราดรดทางดินหรือว่าใช้ฉีดพ่นทางใบก็ได้เช่นกันค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกของเรานะคะก็คือน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าววันนี้เราจะใช้ปริมาณ 2 ลิตรนะคะ ประโยชน์ของน้ำซาวข้าวนะคะ ก็คือเขาจะมีวิตามินและแร่ธาตุรวมถึงจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชทำให้พืชแข็งแรง และออกดอกออกผลได้ดีค่ะ และอย่างที่ 2 ก็คือนมเปรี้ยวขนาด 140 ml 1 ขวดค่ะ ในนมเปรี้ยวเขาจะมีโปรตีนและจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะคะทำให้เร่งการเจริญเติบโตของพืชทั้งในส่วนรากลำต้นและก็ใบได้ด้วยค่ะ อย่างที่ 3 คือน้ำตาลทรายอ้อยค่ะ วันนี้เราจะใช้ปริมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ในน้ำตาลทรายเขาจะมีคาร์โบไฮเดรตทำให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในส่วนผสมของเรานะคะเจริญเติบโตและก็เพิ่มปริมาณมากขึ้น รวมถึงในน้ำตาลทรายอ้อยนะคะ เขาก็จะช่วยให้เร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ด้วยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ น้ำซาวข้าวปริมาณ 2 ลิตรนะคะ เติมนมเปรี้ยวลงไปค่ะ ขนาด 140 ml จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายอ้อยลงไป 4 ช้อนโต๊ะค่ะทำการคนส่วนผสมที่เราใส่ลงไปทั้ง 3 อย่างให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลทรายอ้อยเขาจะละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลทรายเขาละลายรวมเข้ากับส่วนผสมดีแล้ว เราก็จะทำการเติมส่วนผสมที่ได้ลงไปในขวดค่ะ ขนาดของขวดที่เราเตรียมนะคะก็คือ 1,500 ml แต่ปริมาณน้ำที่เราจะเติมเข้าไปก็คือ 1 ลิตรนะคะ จะเติมไม่เต็มขวดนะ เราจะต้องมีช่องว่างไว้ค่ะ เพราะเมื่อเวลาเราหมักปุ๋ยน้ำสูตรนี้ไปนะคะ เขาจะมีแก๊สเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเราเติมเต็มขวดจนเกินไปเมื่อแก๊สดันนะคะ ฝาเขาก็จะเปิดออกทำให้น้ำที่อยู่ข้างในหกออกมาได้ค่ะ และปุ๋ยน้ำสูตรนี้เราจะใช้เวลาในการหมัก 7 วันด้วยกันค่ะ เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เขาเจริญเติบโตได้ดี เมื่อเรานำปุ๋ยไปใช้ประสิทธิภาพก็จะได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมมาคลายฝาเขาทุกวันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีแก๊สเกิดขึ้นค่ะทำให้แก๊สดันฝาออกได้ถ้าเราไม่ทำการคลายนะ แล้วก็ปุ๋ยน้ำตัวนี้นะคะ เป็นปุ๋ยน้ำซาวข้าวเหมือนกัน แต่ว่าหนิงจะเปลี่ยนจากนมเปรี้ยวเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ซึ่งใช้ปริมาณ 140 ml เท่ากัน มีประโยชน์ไม่แตกต่างกันกับนมเปรี้ยวนะคะ ตัวนี้เราหมักครบ 7 วันแล้วค่ะ เดี๋ยวหนิงจะมาทำกันผสมแล้วก็นำไปรดต้นไม้ของเราค่ะสำหรับปริมาณที่เราจะใช้นะคะก็คือน้ำเปล่า 5 ลิตร ผสมกับ ปุ๋ยน้ำ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ปริมาณเท่านี้นะคะจะเหมาะสมกับความต้องการของพืชค่ะ ถ้าเราเติมปุ๋ยน้ำลงไปเยอะเกินไปนะคะ อาจจะทำให้พืชของเราเหี่ยวเฉาได้นะคะ จากนั้นก็นำมารดต้นไม้ของเราได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆต้องการใช้ฉีดพ่นทางใบนะคะ สามารถผสมน้ำ1 ลิตรต่อปุ๋ยน้ำ1 ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ ปุ๋ยน้ำซาวข้าวสูตรนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งไม้ผล ไม้ใบ ดอกไม้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ